เป็นเรื่องลำบากใจสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือหัวข้อที่พูดในยากมาก แล้วก็เวลาเที่ยง 35 นาที นะครับ ทั้งผมทั้งท่านเนี่ยล้วนแต่หิวทั้งคู่ <laughs> นะครับ ก็คงจะพยายามทำหน้าที่นะครับ มี 2-3 ประเด็น คืออาจจะไม่ได้พูดตรงตามที่คุณบรรทูลอยากให้พูดนะครับ ผมก็พูดรวมๆกันไปนะครับ เพราะว่าตอน เวทีหลังจากนี้ผมก็คงไม่ได้พูดละ เอาระยะกลางระยะยาวเหมือนของอาจารย์นะครับ ก็คือ ผม ที่ยากอีกอันหนึ่งก็คือ ผมเกรงว่าพูดไปพูดมานะครับ บางทีบางเวทีนะครับ มีที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือคนที่มี สายใยการเมืองจับบางประเด็นไปเสร็จปั๊บเอาไปทำเป็นประเด็นหาเสียง เสียหมดเลย <laughs> นะครับ บางทีเรื่องดีๆนะวันก่อนเนี่ยพูดเนี่ยว่าสภาเกษตรกรเนี่ยจะทำยอมรัฐบาลใหม่จะทำแผนให้กับรัฐบาลเพื่อจะเอาเงินให้กับกรมการข้าวเอามาส่งเสริมเรื่องการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ทั้งประเทศเลย นะครับ ทีนี้มันไม่ได้ลงในวิธีการกันว่าเราวิธีการก็คืออยากให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนทำเอง นะครับ ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยผลิตเมล็ดพันธุ์เองกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เอากลายเป็นโครงการหลายพันล้าน นะครับเรื่องนี้อันตรายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพยานไว้นะครับ หากว่าใครเอาเรื่องที่เราไปคุยทำนโยบายนะครับ ก็พึง ไปกดอันไลค์เขา <laughs> หรือว่า <laughs> จะไปว่าไงก็ได้นะครับ ก็ ผมคิดว่า นักวิชาการทั้งสองท่านนะครับ ก็ได้นำเสนอเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรกับชาวนามาก นะครับ ผมจะนำเสนอสองประเด็นเองก็คือสิ่งที่เราพูดเนี่ยก็คือเรากำลังแก้ปัญหาเรื่องราคาข้าว ของประเทศไทยใช่ไหมล่ะครับ ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจและน่าทำซึ่งมีวิธีการคิดที่หลากหลายมาก นะครับ ทีนี้ผมอยากจะชวนคิดอีกเรื่องนึงก็คือ การแก้ปัญหาให้กับชาวนา ให้ชาวนามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งตัวเองได้ในที่สุด นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะใช้วิธีคิดคนละอย่างกับทำให้ราคาข้าวดีขึ้น นะครับ ต้องยกตัวอย่างผมเอง ผมเป็นเกษตรกรทำส้มโชกุนในอดีตนะครับ ตอนนี้ผมทำฟาร์มผสมผสาน หนึ่งในนั้นเนี่ยผมมีข้าวอยู่เกือบ 20 ไร่ ผมทำข้าวอินทรีย์ ทำมาสัก 5-6 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็ไม่เคยซื้อข้าวกินมาหลายปีแล้วนะครับ นอกจากนั้นแจกเพื่อนฝูงเยอะแยะ เราไม่เคยเข้าโครงการจำนำข้าวเพราะพึ่งตัวเองได้ ผมใช้ระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยแบบของพี่เดชานะครับ หลายคนนะครับ ต้นทุนต่ำมาก ใครๆก็รู้แล้วผม อยู่ของผมได้ นะครับ ผมปลูกข้าวหอม ปลูกข้าวหลากหลายข้าวเหนียวก็ ใช้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะพูดก็คือพูดว่าก็คือราคาข้าวจะให้ดี นะครับ จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเอาละจะขอนิดเดียวแต่นิดเดียวนะครับ เผื่อว่าจะเป็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นนะครับ ผมอยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาการแทรกแซงราคาข้าวหากจะมีขึ้นในอนาคต นะครับ แทรกแซงในปริมาณที่คิดว่าเหมาะสม นะครับ แล้วก็การแทรกแซงนะครับ แทรกแซงภายใต้การเก็บของยุ้งฉางของชาวนา นะครับ ชาวนาจะเป็นคนเก็บข้าวเปลือกเอง นะครับถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยก็พึงจะในอดีตมีหมดนะครับ บ้านทุกบ้านชาวนาเนี่ยจะมียุ้งฉางหมดเลยรัฐบาลสร้าง monopolize ออกมาผูกขาดจนกลายเป็นทำลายทิ้งหมด แต่ผมเชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมามีความพยายามจะสร้างสหกรณ์ในพื้นที่ทุกแห่งเนี่ยก็จะมียุ้งฉางของตัวเอง นะครับฟังก์ชันมั่งไม่ฟังก์ชันมั่งก็ไปฟื้นฟูเอา นะครับหากว่าจะมีการฟื้นฟูระบบ ยุ้งฉางชุมชนในหมู่บ้านในตำบล นะครับแล้วก็ใช้เป็นกลไกในการแก้ปัญหาราคาข้าวเนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งนะครับเรื่องการทุจริตนี่แทบจะหายไปเลยเพราะชาวบ้านทำกันเอง อันที่สองก็คือประสิทธิภาพในการเก็บเนี่ยจะสูงมากข้าวเสื่อมคุณภาพน้อยมากเพราะชาวบ้านเนี่ยมันปริมาณจะน้อยลงแต่ในชุมชนเนี่ยมันก็มีไม่กี่สิบตัน นะครับมันก็กระจายไปทุกพื้นที่นะครับอันที่สามก็คือ ปัญหาเรื่องการเมืองไม่มี ใช้เงินไม่มาก นะครับอันนี้ขอนำเสนอนะครับเรื่องเมล็ดข้าวเนี่ยพูดกันยาวค่อยมาพูดกันใหม่เข้าใจว่าเวทีต่อจากนี้ไปอาจจะพูดเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะเห็นมีพี่เดชาอยู่นั่นด้วย นะครับทีนี้ มาแก้ปัญหาเรื่องชาวนา ผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะทำนะสภาเกษตรกรคุยกันมากเลยก็คือไม่ใช่ปฏิรูปภาคเกษตรกรรมที่จะพูดนะตัวชาวนาเองก็ต้องปฏิรูปตัวเองเหมือนกัน นะครับเราก็ต้องลงไปลึกถึงชาวนาทุกครัวเรือนเลยนะครับ จะปฏิรูปตัวเองอย่างไรเพื่อจะให้มีความรู้มากขึ้น สร้างทางเลือกให้กับตัวเองมากขึ้น ชูธงเลยนะครับปฏิรูปชาวนาเนี่ยเพื่อ แข่งขัน AEC ให้ได้อะไรเงี้ยชูธง นะครับถ้าหากว่าไม่เริ่มต้นคิดตรงนี้นะครับผมเกรงว่าอีก2 ปีเนี่ยชาวนารายย่อยเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ นะครับเพราะว่าใครก็รู้นะครับว่าต้นทุนการทำนาของเราเนี่ยแพงที่สุดในอาเซียนแพงอย่างมีนัยสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญผมอยากจะนำเสนอ ให้ คิดถึงว่าชาวนาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่อย่างไรท่ามกลางเศรษฐกิจ โลกาภิวัตน์อย่างนี้ นะครับชาวนาจะอยู่ได้เนี่ยจะต้องมีการพลิกแพลงในการผลิตของตัวเองอย่างไร นะครับเช่น จากการทำนาอย่างเดียวเนี่ยปลูกข้าวชนิดเดียวเนี่ยนะครับ อาจจะลองให้เขาคิดใหม่ที่ว่าเขามีกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากนี้เพิ่มเติมได้อีกหรือไม่ นะครับเช่น อย่างผมนะฮะ ผมปลูกข้าวด้วยแต่ว่าเศรษฐกิจหลักผมเนี่ยมาจากฟาร์มไก่พื้นเมือง ซึ่งทำง่ายมากใช้พื้นที่แค่2 งานเนี่ยผมเลี้ยงไก่ได้ปีหนึ่งหลายหมื่นตัวสมมติให้ฟัง นะครับและเป็นกิจกรรมที่เรียนรู้ได้ง่ายนิดเดียว หรือว่าอาจจะเอาผลไม้พันธุ์ดีๆไปปลูกไว้สัก ไร่หนึ่ง 100 ต้น สร้างเศรษฐกิจที่มันเป็น alternative บ้างนะครับซึ่งอาจจะอนาคตนี่อาจจะเป็นรายได้หลักที่ดีกว่าข้าว นะครับผมคิดว่าไม่ทราบนะครับหากว่าเริ่มคิดอย่างนี้นะครับโจทย์ใหม่ก็คือโจทย์ที่จะทำให้ชาวนานะครับอยู่ได้อย่างไรท่ามกลางเศรษฐกิจโลกาภิวัตน์อย่างนี้สร้างทางเลือกให้ชาวนาเพิ่มมากขึ้นมากกว่าข้าวอย่างเดียวได้อย่างไร นะครับสอนเขาคิดเรื่องของการสร้างความหลากหลายกับทางเลือกตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ นะครับผมเชื่อมั่นได้ว่าเนี่ยถ้าหากว่าเราเปิดโลกกว้างโลกทัศน์กว้างขึ้นกว้างขึ้นชาวนาเนี่ยก็จะมีอะไรหลากหลายที่จะทำมากกว่าข้าวอย่างเดียว นะครับปัญหาก็คือ มันจะเกิดขึ้นยังไงแนวคิดอย่างนี้ นะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อว่าหนึ่งรัฐเนี่ยต้องเข้าใจมันอันที่สองเนี่ยพวกเรากันเองนะครับที่นั่งในห้องนี้แล้วก็ขยายผล นะครับจัดเวทีกลุ่มย่อยแล้วก็เรื่องนโยบายที่มาทำลายแนวคิดอย่างนี้เนี่ยต้องพักไว้ก่อน นะครับเพื่อจะไม่ให้มันเกิดการผลิต แท่งเดียวอย่างเดียวเนี่ยซึ่งอันตรายมากกับประเทศนี้ในอนาคต นะครับผมก็คิดว่าโดยสั้นๆนะครับเวลาน้อยๆหิวข้าวอย่างนี้ก็คงจะเสนอ <laughs> ด้วยประเด็นอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่เหลือนี่ครับผมอยากจะขอฟังนะครับเพื่อที่จะเอาเก็บประเด็นเอาไปทำงานต่อครับขอบคุณครับ